โรคไตเกิดได้จากสาเหตุของอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าสถิติของคนที่เป็นโรคไตในปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นมากทุกปีทุกปีนะคะ แล้วที่น่าสังเกตคือโรคไตเนี่ยเกิดกับคนที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นโรคที่เกิดกับเฉพาะผู้สูงอายุแล้วนะคะ เราลองมาดูกันว่าสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคไตสามารถที่จะเป็นได้จากอะไรได้บ้างนะคะ โรคที่ทำให้เกิดเป็นโรคไตได้ก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยหรือว่าคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งโรคนี้มันมักจะมาพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของไขมัน คอเลสเตอรอล ไขมันเลวนะคะ ในการที่เราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ให้เป็นโรคไตเนี่ย ก็ต้องควบคุมในเรื่องของความดันโลหิตสูงให้ดีด้วย ซึ่งไขมันต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการลดในเรื่องของการทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ส่วนในเรื่องการเพิ่มของไขมันดีหรือ แอล ดี แอล เนี่ยนั่นก็คือจะมีอยู่ในอาหารบางประเภท หรือมาจากการออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง แอล ดี แอล เนี่ย ไม่ค่อยมีในอาหารนะคะ จะมีก็ในกลุ่มของที่เป็นโอเมก้าสาม โอเมก้าหก โอเมก้าเก้า ในส่วนนี้ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกาย อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกาย เมื่อไขมันในเลือดของเราอยู่ในภาวะปกติเนี่ย ส่วนใหญ่ความดันก็จะเป็นปกติเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเป็นประจำเนี่ยจะต้องควบคุมในเรื่องของไขมันควบคู่ไปด้วย หรือการทานยาที่คุมเกี่ยวกับเรื่องไขมันเป็นประจำหรือต่อเนื่องนานๆเนี่ยส่งผลให้ไปตกค้างที่ไตทำให้ไตของเราเสื่อมลงได้นะคะ โอเมก้าสามเนี่ยจะมีมากในส่วนของปลาทะเลนะคะ ซึ่งนอกจากปลาทะเลแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของถั่วดาวอินคา โดยในส่วนของถั่วดาวอินคาเนี่ยจะมีทั้งโอเมก้าสาม โอเมก้าหก โอเมก้าเก้า ซึ่งสามารถที่จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของเซลล์ต่างๆ รวมทั้งเซลล์ไตด้วย แล้วก็ปกป้องในเรื่องของเซลล์สมองทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมที่จะดูแลเรื่องของความดันโลหิตของเราให้ดีถ้าเราไม่อยากเป็นโรคไตนะคะ สาเหตุที่สองที่ทำให้เราเป็นโรคไตนะคะ นั่นก็คือการที่มีอายุที่สูงวัยมากขึ้น ซึ่งสาเหตุนี้เลี่ยงกันไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีที่ดีสำหรับคนสูงอายุนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาหาร เช่นเมื่อก่อนนี้เราอาจจะทานอาหารที่ค่อนข้างไม่ค่อยดูแลสุขภาพเท่าไหร่ แต่เมื่อเรามีอายุที่สูงขึ้นเนี่ยก็ต้องดูแลในส่วนของเรื่องอาหารให้มากขึ้น ลดอาหารที่มีสีเข้มต่างๆ มีไขมันของทอดของมันต่างๆ แบบนี้ถ้าลดได้เนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้น อย่างแม่ของหมอเองเนี่ยอายุจะเจ็ดสิบแล้ว แต่ว่าค่าไตเมื่อไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยค่าไตค่า อี จี เอฟ อาร์ ยังอยู่ที่ ก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยนะคะ ซึ่งถือว่าในคนวัยจะ เจ็ดสิบ เนี่ยค่าไตอยู่ในระดับที่ดีมากๆ แต่บางคนเนี่ยอายุแค่ สี่สิบห้า ค่าไตลงไปเหลือแค่ สามสิบ แล้วแบบนี้ก็มี แสดงว่าต้องกลับมาดูพฤติกรรมการกินของเราที่ผ่านมาด้วย และพยายามปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น ค่าไตของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ สาเหตุที่สามที่ทำให้เป็นโรคไตนั่นก็คือคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด ระบบเลือดก็ได้แก่เรื่องของไขมันในเลือด เอ่อ เรื่องของเลือดจาง ไทรอยด์ ทาลัสซีเมีย เพราะว่าคนที่เป็นกลุ่มเลือดเนี่ยก็คือมันจะมีสองประเภทนะคะ หนึ่งคือเลือดสกปรก สองคือเม็ดเลือดไม่มีคุณภาพ ในส่วนของคนเป็นเลือดจาง ไทรอยด์ ทาลัสซีเมีย ในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเม็ดเลือดที่ไม่มีคุณภาพ นั่นก็คือเม็ดเลือดค่อนข้างอ่อนแอ เมื่อไตของเราเนี่ยได้รับเลือดเข้าไปสู่เซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่อ่อนแอเนี่ยก็ทำให้เซลล์ไตเนี่ยได้รับอาหารไม่เพียงพอ เหมือนคนที่ขาดสารอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของเซลล์ไตก็เป็นแบบเดียวกัน คนที่เป็นเลือดจางนานๆ ไทรอยด์นานๆ หรือว่าเป็นทาลัสซีเมีย แพ้ภูมิตัวเอง กลุ่มเนี้ยก็ต้องดูแลในเรื่องของโรคพวกนี้ให้ดี ก็คือไม่ปล่อยปละละเลยที่จะไม่ดูแลนะคะ ในเรื่องของโรคต่างๆที่มันส่งผลกระทบต่อไต เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลไม่ปรับเรื่องอาหาร ไม่พยายามรักษาให้มันดีขึ้นเนี่ย มันก็จะกระทบเป็นโรคที่สอง นั่นก็คือเป็นโรคไตตามมานั่นเองนะคะ สาเหตุที่สี่ที่ทำให้คนเราเป็นโรคไตนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการมีน้ำตาลในเลือดสูง หรือว่าโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ โรคเบาหวานเนี่ยถ้าเรามีน้ำตาลในเลือดสูงมากกว่า สองร้อย เนี่ยถือว่าอันตราย หรือเป็นต่อเนื่องนาน สิบยี่สิบ ปีกินยามาตลอด หรือว่าไม่ได้คุมน้ำตาลเลยเนี่ยทำให้เซลล์ไตค่อนข้างมีปัญหา เนื่องจากว่า ไตเนี่ยเป็นตัวที่คอยกรองเลือด เพราะฉะนั้นการที่เขากรองเลือดที่สกปรกที่มีในเรื่องของน้ำตาลอยู่ตลอดเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ไตเนี่ยค่อนข้างเสื่อมเร็ว จากสถิติเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโรคไตตามมาในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ต่ำเนี่ยก็คือบางคนอาจจะลงไปถึงปกติไม่ได้หรอก แต่ให้อยู่ในระดับหลักร้อยหน่อยๆ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้ อย่าให้ถึง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย เพราะว่าเสี่ยงต่อโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดด้วย ไม่ว่าจะเรื่องของระบบสมองนะคะ ระบบ เอ่อ เซลล์จอประสาทตานะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเบาหวานขึ้นตาแบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังด้วย พยายามควบคุมเกี่ยวกับเบาหวานเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดให้ดี ลดการทานแป้งนะคะ การทานของมันของทอดลง ก็จะช่วยในเรื่องของเบาหวานได้เยอะเลยทีเดียว สรุปสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราเป็นโรคไตนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ความดันโลหิตสูง สอง มีอายุที่มากขึ้น สาม มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบเลือด สี่ มีเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูง พยายามดูแลในส่วนนี้ให้ดีแล้วเราก็จะได้ปลอดภัยจากการเป็นโรคไตนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรือว่าอยากดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตสามารถที่จะคอมเมนต์ฝากคำถามหรือว่าไปที่หน้าโปรไฟล์แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกับเราโดยตรงได้เลยนะคะ ว่ามีปัญหาโรคไตแบบนี้แพทย์แผนไทยเขาดูแลแบบไหน แล้วสามารถที่จะหายได้จากโรคไตได้อย่างไรบ้าง โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตนะคะ